สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อก้อยแล้วจ้า พาเข้าป่าหาเห็ดก่อนไปเฮ็ดเวียกอีกแล้วจ้า พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว มาหาเห็ดนำกันจ้า ว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะ ป่าเก่าป่าเดิมเหมือนเดิม <laughs> จ้า ไปหาเห็ดนำกันจ้า ทุกคนเบิ่งดอกนี่ เอ้ย ลาวเฒ่าแล้ว ปล่อยลาวไว้นี่ละ ดอกบักใหญ่ตึงครึ่ง เบิ่งดอกนี่จ้า เบิ่งดอกนี่ แก่ยังเนาะ แก่ยังเนาะ เก็บ เก็บ ว้าย ยังบ่แก่จ้ะทุกคน ใส่ได้ ว้าย ทุกคนจ้า ลืมเห็น บ่เห็น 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 นั่นนี่ นี่ดอกหนึ่ง เก็บจ้า โอ้ย เน่า <laughs> ดีใจว่าซั่น จ้าทุกคน ดอกนี้ใส่ได้ ดอกนี้ ดอกนี้จ้ะ นั่น อู้ จ้าทุกคน นี่ดอกหนึ่ง ว้าว ดอกนี้จ้ะ จ้ะ สี่ดอกเรียงกันเลย ทุกคนนี่เห็ดหน้าหมากนะจ้ะ คือเห็ดหน้าแดงบ้านเฮาแหละ แกงแซ่บคือกัน แต่ว่าก้อยบ่เอาจ้ะ เอาแต่เห็ดผึ้งเนาะ หาต่อจ้ะทุกคน จ้ะทุกคน พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะทุกคน ขาอวบๆ เอาอยู่จ้ะ ขาเน่า มื้อนี้เห็นนั่นรถมาหลายจ้ะ รถเข้าป่าหลาย หาต่อจ้ะทุกคน คน ไข่เรา จ้ะทุกคน ดอกหนึ่ง ทุกคน เห็ดผึ้งเกาลัดดอกนี้ เห็ดผึ้งหวานของเราจ้ะทุกคน นี่ ต่อจ้ะ คน นี่ ตั้งเห็ดกูอยู่นี่ นี่ ให้ดอกหนึ่ง เก็บจะเก็บ นี่ ย่างต่อจ้ะทุกคน เห็นดอกนี่ จ้ะ นี่ เบิ่งดอกนี่จ้ะทุกคน ว้า เฒ่า บ่เอาดอกจ้ะ ปล่อยลาวไว้หั่นละ เห็นดอกหนึ่งอยู่พี้ เบิ่งดอกนี่จ้ะทุกคน เฒ่าคือกัน ไม่เอา ทุกคน เห็นอะไรบ่ มึงนั่นน่ะ ได้ดอกนี่ พุ่นดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง เก็บจ้ะ เก็บ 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 โอ้ย ขาเราเป็นหนอนล่ะ ดอกนี้ ไว้ก่อน จ้ะ ดอก พ้ออีกแล้วจ้ะทุกคน ย่างพ้ออีกแล้ว โอ้ย พี่ จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะทุกคน โอ้ย มื้อนี้หมานสุดยอดเลย โอ้ย งัด จ้ะ นี่ จ้ะ คนย่างมาพ้อดอกนี่ นี่ สวยๆ ดอกเลยของเฮามื้อนี้ โอ้ย มันเห็นดอกแบบย่างจ้ะทุกคน ย่าง ย่าง นั่น ว้าย สองเลย สองเลยจ้า เก็บจ้ะ เก็บ มึงเนี่ย โอ้ย สามเลย ว่ามันสอง อ่ะ นั่น จ้ะทุกคน เก็บ เก็บ จ้ะทุกคน พ้ออีกแล้ว หาต่อจ้ะ จ้ะทุกคน จ้ะ เห็นหัวหน่อยๆ แต่ว่าขาบ่น้อยแล้วจ้ะทุกคน เห็ดเผิ้งเกาลัดบ่ละจ้ะทุกคน โอ้ย ขาเน่า ไม่ได้ พ้ออีกแล้วจ้ะทุกคน พ้ออีกแล้ว นี่ นั่น ดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่งจ้ะ ว้าย เก็บ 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 เก็บจ้ะ เก็บ เก็บ โอ้ย หนอนกินบ่ โอ้ย ตัวทาก โอ้ย พี่ดอกน้อยๆ ทากกินจ้ะ ทากเริ่มกินเห็ด นี่ไง ทาก จ้ะทุกคนเก็บ นี่ไง ทากมันกินไหมจ้ะทุกคน มองไหน มองไหน แหม มันเจาะ จ้ะ ขาเน่า ดอกนึงเลย คนเห็นหยังบ่จ้า แจ็คพอตอีกแล้ว เบิ่งเห็ด เห็ด นั่นน่ะ เฮ้ย ต้องกระหมดเม็ดยุ่นแหม เห็นบ่นั่นน่ะ โอ้ จ้ะ นั่นไง แม่นหมดเลยจ้ะ นั่น ตัวทากกำลังกิน นี่ ออกไป โอ้ ทุกคนเก็บ เก็บ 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 นี่ เฮ้ย ทุกคนแม่นหมดเลยจ้ะนี่ จ้ะ จ้ะ โอ้ย ขาเน่า จ้ะ ปิดไว้ จ้ะทุกคน ในใต้หญ้ามันแม่นหมดเลยนี่ นี่ เก็บจ้ะ บ่เก็บเสร็จทากหมดจ้ะทุกคน บ่เก็บเสร็จทากเลยแท้ พวกนี้เห็ดดอกน้อยๆ ก็มาแก่นเจาะหัวนั่นหมดละ เก็บจ้ะ น้อยก็เก็บ ส่ำนี้ละแซ่บ อ่อนๆ ตะเปาะตะแปะ มึงเห็นบ่นั่น เจาะจนว่าเว้าหมดจ้ะ เอาแต่ดอกก็ได้ แม่เอ้ย พากันเจาะจนเน่าหมดจ้ะทุกคน ต้องเก็บ ไม่เก็บไม่ได้ ไม่เก็บมารอบหน้าบ่ได้ บ่ทันถาก <laughs> เก็บจ้ะ พ้ออีกแล้ว โอ้ย แล้วจ้ะทุกคน พ้ออีกแล้ว เก็บอย่างเดียว ใกล้จะออกป่าละ ใกล้ได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ นี่ ดอกนี่ ทุกคน เห็น นี่ ว้าย มันจางไหน มีลูกพร้อม นี่ มีอีกไหม ห้อยเขาเจ้าเก็บไปแล้ว ย่างมาพ้ออีกดอกหนึ่งจ้ะทุกคน กำลังงันออกป่า กำลังย่างออกป่าจ้ะ ทางออก พ้ออีกดอกหนึ่ง เผิ้งเกาลัด จ้าทุกคน เห็ดที่ก้อยได้มื้อนี้เนาะ เฮาก็จะตัดขาเห็ดจ้า ก้อยก็จะไปเฮ็ดงานแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า เดี๋ยวพาเข้าป่าหาเห็ดใหม่เนาะจ้า บ๊ายบาย